วิเคราะห์บอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแรนเดอร์จากเดนมาร์กปะทะเลสเตอร์จากอังกฤษ ณ สนามเซฟิอุสปาร์คแรนเดอร์เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเลสเตอร์ต่อ 1.0-5 ผลการแข่งขันนัดแรกเลสเตอร์ถล่มชนะเรนเดอร์มา 4-1 แรนเดอร์ของกุนซือโทมัสเบิร์กเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับวีบอก 0-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจาก OL คาบองโก แนวรับร่างโย่งซึ่งเดี้ยงยาวอยู่นานแล้วเท่านั้น คาดว่าโทมัสเบิร์ก จะมาในระบบ 4-4-2 โดยมีวิโต้ฮัมเมอร์ซอย มิตาตี้กับสตีเฟนโอดี้ห่วงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้เฟเดริกลาเอนบอกและลาเซ่ยอนเซนปักหลักคุมกลาง ส่วนเลสเตอร์ของกุนซือเบรโรเจอร์เพิ่งจะบุกไปพ่ายกับฟูฟ 1-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากเจมี่วาร์ดี้เจมส์จัสติน จอห์นนี่อีแวน เวสลีย์โฟฟาน่าและทิโมธีคาสซานเย่เหล่าบรรดาแข้งเลี่ยงค้างสต็อกที่ยังไม่หายดี คาดว่าโรเจอร์จะมาในระบบ 4-3-3 โดยมีเจมส์เมดิสัน เคลิซี่อิฮานาโช อเดโมล่าลูกแมนเป็น3ประสานคอยล่าสกอร์และใช้วิเฟตเอเดดี้ปักหลักคุมกลางตามระเบียบ แม้ทีมเยือนเลสเตอร์จะกุมความได้เปรียบจากเลกแรกก่อนถึง 4-1 ก็จริง แต่การที่เกมลีกสุดสัปดาห์นี้กับเชลซีถูกเลื่อนออกไป เพราะคู่แข่งต้องไปบู๊รอบชิงลีกครับ ทำให้กุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์มีโอกาสส่งตัวหลักลงบู๊เรียกความมั่นใจและรักษาสภาพความฟิตให้คงที่ ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะบุกคว้าชัยชนะได้เหมือนกัน ประกอบกับแมตช์ล่าสุดที่พ่ายกับวูฟแบบไม่น่าจะแพ้ด้วยซ้ำ เชื่อว่ายังไงเกมนี้ก็น่าจะถลุงกำชัยหวังกู้ศรัทธาคืนมาสบายๆ สอดคล้องกับเจ้าถิ่นแรนเดอร์น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่หวังลุ้นทำประตูเข้ารอบ แต่ผลงานในลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะพ่ายคารังให้กับวิวบอก 0-1 นั่นทำให้เกม 2 นัดสุดท้ายโดนทะลวงไป 5 เม็ด ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาพังพินาศมาตั้งแต่อุ่นเครื่องช่วงเบรกแกรมทีมชาติแล้ว ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจที่สุด ฟันธงจิ้งจอกสยามงามหยดติ๋งเลสเตอร์จะชนะ 2-0 เจมส์ จัสติน ดาวเตะวัย 24 ปี ได้ประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ไปจนถึงปี 2026 เจมส์ จัสติน ดาวเตะวัย 24 มีผลงานโดดเด่นร่วมกับเลสเตอร์ ตั้งแต่ย้ายมาจากลูตันทาวน์ในปี 2019 จนถึงปัจจุบัน จัสตินลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว 54 นัดรวมทุกรายการและทำไป 4 ประตู ฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน ยังเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในเกมรับ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ผมมีความสุขที่ได้ต่อสัญญากับทีมออกไป หวังว่าแฟนบอลจะส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจเราทุกการแข่งขัน ทั้งที่สนาม King Power Stadium และที่เกมเยือน ผมหวังว่าพวกเขาจะตามไปเชียร์ฟุตบอลยุโรปในอนาคตข้างหน้าด้วย ตอนนี้ผมมีสโมสรเดียวที่อยากเล่นให้ นั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้ พวกเขาเชื่อว่าในตัวผมมากในปีที่ผ่านมา ตอนผมได้รับบาดเจ็บ มันแสดงให้เห็นว่าเลสเตอร์เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม พวกเขายินดีจะให้สัญญาฉบับใหม่กับผม หลังจากที่ผมเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ จัสติน เริ่มฝึกฟุตบอลอะคาเดมี่กับลูตันทาวน์ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ จนก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ และได้ลงประเดิมสนามในเกมที่คว้าชัยชนะเหนือเอ็กเซเตอร์ซิตี้ไปได้ 4-1 ซึ่งเป็นนัดปิดท้ายของฤดูกาล 2015-2016 ในวันเดียวกันกับที่เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องกับทีมจนได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2 ครั้ง พร้อมทั้งช่วยให้ลูตันคว้าแชมป์ลีกวันในฤดูกาล 2018-2019 ก่อนจะได้ย้ายเข้ามาเสริมทัพจิ้งจอกสยาม จัสตินประเดิมสนามเกมแรกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพ พบกับทีมเก่าลูตันทาวน์ ในถิ่นเคนนิเวิร์ธโรด เขาทำประตูให้กับเลสเตอร์ในชัยชนะ 4-0 และได้กลายมาเป็นผู้เล่นตัวหลักให้กับทีมเลสเตอร์ตลอด 1 ปีที่ผ่านมา